มาชมคู่ชิงชนะเลิศครับฟุตบอลระหว่างโรงเรียนครับประจำปี 2564ครับสิทธิศักดิ์อินใหญ่ครับให้มาธีกวิน โดนทางด้านปณธรเกี่ยวได้อย่างได้ครับธีกวินปณธรครับ วางดักได้ครับธีกวิน แล้ววางมาเทพศิรินบังอกแล้ว เคลียร์ออกมาก่อนครับ โอ้ช่วยทีมได้เลยครับทางด้านธีกวินครับ ทางด้านดัสรุนแล้วซ้ายหม่งที่มาที่ธีกวิน ยาวๆมาครับอธิราชหม่งได้ครับธีกวิน ดูบอลเบิร์นของเทพศิรินแล้วไม่มีธงเลยครับ เทพศิรินเกี่ยวลงได้แล้วไม่ได้ยิงครับธีกวินมา สกัดไม่ได้ครับ สิทธิศักดิ์อินใหญ่เล่นกับธีกวินครับ ไปซ้ายครับภาคภูมิ คาคณะ ดูอีกราชครับอีกราชจะไปแล้วธีกวินเกี่ยวได้ครับ ได้ฟาวครับ มาธีกวินครับ เล่นกับภาคภูมิ ของเชียร์เรียบร้อยครับ ได้ครับโอ้โหผู้ตัดสินไม่มีสัญญาณนกหวีดครับมาแล้ว 2-1 ครับกวักมือเรียกโดยด่วนครับเพื่อนครับ ยกมา สิทธิศักดิ์ ตัดได้ครับ อัตจันทน ธีกวิน แฟนๆที่ส่งเสียงนะครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบแล้วครับโอ้โห
วันนี้เป็นการพบกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับกับความครับเริ่มเกมการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับลูกนี้จะหักเข้ากลางไมคอนมาเกส ได้อยู่แล้วยังแปได้ลูกนี้แล้วโอ้โห บอลหลุดกรอบออกไปครับจะออกเวลากว่าจะเอาชนะมหาสารคาม3ใบเถาไปได้นะครับ ครับบอลของพรามแบงคอกครับ อ้าวเลี้ยงไปติดผู้ตัดสิน ไม่ว่าอะไรครับ ชัยทัศน์บอลอยู่ที่นิพิษพล ย้อนกลับมาธีกวินครับ แหมหลอกสวยเลยครับกล้าหลอกสเมลโรซ่าเลยจังหวะนี้ครับวางยาวเข้าไปในกรอบเขตโทษเป้าก็อยู่ที่สเมลโรซ่าครับแต่ว่าเป็นโอเมโซครับเก็บได้ไปได้ครับหลุดไปหนึ่ง โอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ยากไปครับแต่ลูกนี้
โอ้โหใจคอมาชุติพลเปิดย้อยเข้ามาแม่ ยังเก็บได้ครับไมคอนมาเควส <laughs> แนวรับของอองทุล็อกหนึ่งครั้งแล้วโอ้โหมีตัวมาสไลด์บล็อกไม่ได้เลยครับ
ถือว่าทำได้ดีครับโอ้โหหน้าตานี่ยังละอ่อนอยู่เลยครับเดี๋ยวต้องดูว่าเป็นใครครับ
อายุยังน้อยทั้งทีมนะครับพรามแบงคอก เนี่ยครับจากจังหวะที่โรซ่าจ่ายให้อองทูและอองทูล็อกหนึ่งจังหวะแล้วยิงครับแม่ลูกนี้
เป็นธีรกวินครับธีรกวินจันศรีครับเมื่อสักครู่ครับมาบล็อกได้ทัน ที่จักริด โอ้โหหลอกลูกนี้สวยมากครับ แล้วจะเปิดเข้าไปจังหวะนี้ก็ยังเคลียร์สกัดออกมาได้ครับทางฝั่งของธีรกวิน
โอ้ต้องบอกว่าจักริดหลอกลูกเมื่อสักครู่นี้พรามก็ยังช่วยกันดีอยู่ได้ด้วยนะครับ บอลขึ้นทางขวาบ่อยมากนะครับ จักริด ให้ครับมาจะอิรฟานได้อยู่นะครับแล้วยิงเลยครับติดบล็อกอีกแล้วครับโอ้โห ธีกวินครับมายืนบล็อกไว้ได้ครับ
จักริดเปิดโค้งมาจังหวะนี้มงสกัดแล้วแถว2ของทูเก็บได้
มีรายชื่อในผู้เล่นสำรองนะครับ
วันนี้ก็พักตัวผู้เล่นหลายๆคนครับเพื่อให้มีความสดครับในเกมลีกนัดสุดท้ายนะครับ เกมไทย ลีก1หรือว่าริโวไทยครับบุรีรัมย์ ทำชิ่งมาแล้วแทงมานาฤบดินทร์ จะใช้สปีดครับแต่ว่ายังดักไว้ได้ครับ
ชุติพล เปิดย้อยมาหน้าประตูเอาบอลลงพื้นได้ครับจักริด อ๋อไม่ใช่ครับขออภัยครับ
เป็นสุภโชคสารชาตินะครับ ลูกนี้โดนแซะออกหลังไปเสียไปเตะมุมนะครับ ธีรกวินจันทร์ศรีครับเคลียร์ออกข้างไปออกหลังไปนะครับ
ไปที่อภิวัตรไปที่โซลูก้าเลบินโซลูก้า นฤบดินทร์วิ่งหลอกไปแล้วครับแต่ว่าจักริดได้อยู่แล้วก็มาที่โซลูก้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง แหมต้องเคลียร์ครับอยาก
สินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ